อ้าวครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนะครับ DC 70G พัดนะครับ ใกล้ฮอดฤดูการเกี่ยวแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ กับรถเกี่ยวข้าวนะครับ ชาวรถเกี่ยวทุกคนก็ ต้องซ่อมแล้วครับเพราะว่า รถเกี่ยวข้าวนี่ใช้เวลาซ่อม หลายมื้อนะครับ หน้าตานี่ใหญ่แห้งนะครับ จานแมบครับจัดให้ ราคาเขาบ่ฮู้ว่าเป็นจักบาทนะครับ ได้ยินแว่วๆว่า7 บาท 6-7 บาทนี่แหละครับ ราคาข้าวดอนะครับ7 บาท ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเจ้า5 บาทนะครับ สำหรับผู้ที่เรียนรถเกี่ยวใหม่ครับ ที่มาประกอบการธุรกิจรถเกี่ยวใหม่นี่ก็มี ข้อคิดไว้ให้นะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังนะครับ ว่ารถเกี่ยวนี่เป็นจั่งใดนะครับอาชีพรถเกี่ยว จากประสบการณ์ใช้งานจริงนะครับ นี่ก็เกี่ยวหนีน้ำนะครับนี่ รถทรายกระถ้อยมาไว้โคกแล้วครับ แต่ก่อนบ่แม่นบ่อทรายเด้ครับนี่ เขาทรายขึ้นมาสต็อก อาชีพรถเกี่ยวนี่เป็นอาชีพที่ต้องใช้ความอดทนสูงนะครับ เป็นอาชีพที่เศรษฐกิจครอบครัวนะครับ ถ้าชาวบ้านพ่อลุงแม่ป้าบ่หนุนบ่ซอยแล้วไปยากรอดยากนะครับ ถ้าคนในหมู่บ้านบ่ ซอยผลักดันนะครับ ต้องบริการดีนะครับเอาใจใส่นะครับกับ เจ้าของนานะครับ เอื้อเฟื้อนะครับบ่แม่นว่าค่าเกี่ยวนี่บักใดบักนั้นนะครับ บางทีก็ต้องมีการ บวกลบให้เพิ่นนำนะครับ ปัจจัยหลักๆก็คือ นานี่ส่ำเก่านะครับแต่รถเกี่ยวนั่นเพิ่มขึ้นนะครับ มาหารลงมาแล้วแล้วก็แบ่งกันน้อยลงเรื่อยๆ การซ่อมบำรุงรถเกี่ยวนี่ใช้เวลาอยู่ ซ่อมไปเรื่อยๆครับซ่อมอยู่เป็นเครื่องเดือนนะครับกว่าสิได้ลงเกี่ยวข้าวนะครับ บ่แม่นว่าสิมาซ่อมมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วเกี่ยวได้เลยนะครับ รถเกี่ยวข้าวนะครับต้องทำใจนะครับ แก้ไขปรับปรุงนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ หาจุดบกพร่องจุดบอดนะครับ ซ่อมรถเกี่ยวอยู่เป็นเดือนนะครับ ได้เกี่ยวแค่15มื้อนะครับ เกี่ยวข้าวอีหลีแล้วนะครับ จอดยาวอีก11เดือนนะครับ ต้องทำใจนะครับจุดนี้ต้องทำใจให้ได้นะครับว่าเงินก้อนเจ้าที่เจ้าลงทุนไป จอดอยู่11เดือนนะครับ รถคันละล้านกว่านะครับเกือบ2ล้านนะครับซื้อมาจอด11เดือนนะครับทำงานแค่15วันนะครับเต็มที่ รวมชั่วโมงแล้วเนี่ยประมาณ15มื้อนะครับ นี่นะครับเศรษฐกิจธุรกิจรถเกี่ยวนะครับ และ ต้องเบิ่ง สภาพพยากรณ์อากาศนำนะครับไผที่มีบ้านติดแม่น้ำนะครับ ติดแม่น้ำแบบผมนี่นะครับแม่น้ำมูลแม่น้ำชีนะครับแม่น้ำลำเซนะครับ คือเดือนนี้ก็ได้ยินข่าวมาว่าน้ำทางยโสร้อยเอ็ดเสลภูมิไหลลงมาแล้วนะครับ สิมาเล่นงาน จังหวัดอุบลนะครับเขตโซนอำเภอเมืองนะครับ คือเป็นโซนตำบลแจระแมนะครับ ตำบลแจระแมนี่เป็นทางระหว่างน้ำนี่ไหลมาห่วมอยู่หม่องหาดคูเดือนะครับ เป็นทางแคบที่สุดนะครับของน้ำนะครับ ระบายน้ำอยู่หม่องตรงหาดคูเดือนี่ยากนะครับมันแคบมันเป็นโค้งนะครับอยู่ตรงนั้น ร่องน้ำเป็นร่องน้ำอยากคดงอนะครับ แล้วก็ช่วง ตลาดใหญ่นะครับท่าตลาดใหญ่นะครับ สะพาน บนวลินนะครับ ช่วงนั้นช่วงแม่น้ำมูลจะแคบโตนะครับที่แคบแล้วก็น้ำไหลช้านะครับ เฮ็ดให้น้ำนี่เอ่อล้นเข้ามาในท่วมในนานะครับโซน ตำบลแจระแม่ตำบลหนองขอนนะครับ ตำบลหนองบ่อนะครับ ตำบลชีทวนนะครับ เอ่อล้นขึ้นไปนะครับไกลขึ้นไปฮอด อำเภอเขืองพุ่นนะครับแม่นเบิดเลยครับ เอาแน่เอานอนบ่ได้นะครับกับอาชีพรถเกี่ยวครับปีใดน้ำพอดีก็ว่ากันไปตามน้ำดีนะครับ ปีใดน้ำบ่ดีก็ ท่วมนะครับ นาก็ น้อยลงกว่าเก่าอีกจาก1,000ไร่ก็เหลืออยู่200ไร่นะครับ รถเกี่ยวหมู่บ้านหนึ่งมีอยู่7คันจั่งซี้ก็ หารกันครับถือคันละ60-70ไร่นะครับ บ่คุ้มค่างวดนะครับทุกมื้อนี้แฮ่งผ่อนยาวนะครับปีละ 150,000นะครับส่ง8ปีนะครับ ส่ง7ปี8ปีนะครับบ่คือแต่ก่อนนะครับสมัยแต่ก่อนนี่ส่ง3ปีนะครับ ส่งงวดปีละเกือบ300,000ครับแต่กี้ แต่ก่อน วางดาวก็4-5 แสนพู้นครับ วางดาวบ่แม่นน้อยๆนะครับรถเกี่ยว60นะครับ ราคาโตรถก็ไป1.2 ล้านนะครับตอนนั้น ทุกมื้อนี้ราคารถส่ำเก่าแต่ว่าการผ่อนจ่ายนี่ยืดระยะมาอีกนะครับ เพื่อสิเป็นการ เฉลี่ยต้นเฉลี่ยดอกไปนะครับให้มันได้ระยะยาวกับการผ่อนที่ สบายเกษตรกรนะครับ เพิ่นก็เลยมีนโยบาย ผ่อนยาวนะครับเพื่อสิให้บ่ได้งวดหนักนะครับ แต่ดอกเบี้ยก็ว่ากันไปตามบริษัทกำหนดนะครับ เอาครับฝากไว้สำหรับรถเกี่ยวนะครับพวกที่จะมาประกอบการรถเกี่ยวนะครับ หลักๆเลยนี่เป็นเศรษฐกิจครอบครัวนะครับ เศรษฐกิจ พี่น้องนะครับ พ่อลุงแม่ป้านะครับครอบครัวคือชาวบ้านต้องเอื้อหนุนนะครับ หากินบ้านอื่นก็นายหน้าเพิ่นก็คุมไปเบิดแล้วนะครับหากินลำบากซุมื้อรถเกี่ยวหลาย ซุมื้อนี้รถเกี่ยวแล่นหางานนะครับบ่แม่นงานแล่นหารถเกี่ยวคือสมัยก่อนนะครับ แต่ถ้าไผ นาหลายก็ สบายนะครับได้เปรียบ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับจั่งใดก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ ขอบคุณที่เขามารับชม รถเกี่ยวนะครับรถไถรถเกี่ยวนะครับทางช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ ใกล้สิฮอดฤดูกาลแล้วเดี๋ยวจั่งเข้าไปเบิ่งกันแบบเต็มรูปแบบนะครับว่าปีนี้ ทีมงานสิไปเกี่ยวอยู่ทางใดนะครับสภาพเป็นจั่งใดนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยออกเดินสายไปกะ บวกกับเก้าหานะครับ20ไร่เกี่ยวเบิดมื้อนะครับถือกผู้ละ10ไร่นะครับ คันน้อยได้8คันใหญ่ได้12นะครับเบิดมื้อจนค่ำ แล้วแต่สภาพพื้นนานะครับ เอาคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับ เอาครับ สวัสดีครับ